ผมชื่อธนงทวยนามสกุลคงควรคอย
พนงคุ
คงควรคงควรคอยครับ
ค่ะสักครู่นะคะ พนง
ธนงทวยครับไม่ใช่ธนงคว
คุณลูกค้าค่ะ
ครับ
แจ้งฉันอีกรอบนึงนะคะ
ชื่อธนงทวยครับคงควรคอย
คงควร
คงควรคอยครับไม่ใช่
พนง
ทวยครับทวย
พนงควย
อ่า
คงคอยควร
คงควรคอย
ถือสายรอนะคะ
ครับ
คุณธนงควร
ธนงทวยครับ
คงควร
คง คงควรคอยพี่แกล้งผมปะเนี่ย
การสอบสวนของผมคงไม่มีพัสดุนะคะคุณลูกค้า
อ๋อไม่มีนะฮะโอเคครับ
ลูกค้าคะ ขอแนะนำลูกค้าไม่เปลี่ยนชื่อใหม่
ผมชื่อธนงทวยนามสกุลคงควรคอย
พนงคุ
คงควรคงควรคอยครับ
ค่ะสักครู่นะคะ พนง
ธนงทวยครับไม่ใช่ธนงคว
คุณลูกค้าค่ะ
ครับ
แจ้งฉันอีกรอบนึงนะคะ
ชื่อธนงทวยครับคงควรคอย
คงควร
คงควรคอยครับไม่ใช่
พนง
ทวยครับทวย
พนงควย
อ่า
คงคอยควร
คงควรคอย
ถือสายรอนะคะ
ครับ
คุณธนงควร
ธนงทวยครับ
คงควร
คง คงควรคอยพี่แกล้งผมปะเนี่ย
การสอบสวนของผมคงไม่มีพัสดุนะคะคุณลูกค้า
อ๋อไม่มีนะฮะโอเคครับ
ลูกค้าคะ ขอแนะนำลูกค้าไม่เปลี่ยนชื่อใหม่